สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้สสอ๋องอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ เมื่อเช้ามาจากกรุงเทพ นะครับ ก็ลงพื้นที่นะครับในเขตของท่าทองไปดูปัญหาเรื่องของบึงแก่งใหญ่นะครับ ไปประสานงานกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ไปดู การสนับสนุนนะครับในการปรับปรุงห้องน้ำในโรงเรียนท่าทองพิทยาคม แล้วก็เรื่องปัญหาไฟส่องสว่างของสนามบอลในวัดสว่างอารมณ์นะครับ ก็ไปดูมาเสร็จเรียบร้อย ก็มาลงพื้นที่แถว ชุมชนวัดน้อย พญาเสือนะครับ ในเรื่องของ โครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่ที่กระทบพื้นที่ทำกินของพี่น้องที่อยู่ริมทางรถไฟนะครับ ก็ไปทำงานมาสารพัดแล้วครับ ก็วันนี้ก็มานอน วันนี้ผมอยากจะพามาดูนะครับ เป็นเกสต์เฮาส์เป็นโฮสเทลที่น่ารักมาก อยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลกเลย ก็เผื่อใครไม่เคยนอนโฮสเทล นะ ก็ กระแสของโฮสเทลนะครับ ก่อนที่จะมีเรื่องของโควิดเนี่ย ก็เป็นการที่ คนรุ่นใหม่นะครับ หรือคนหลายๆ generation เนี่ย เอาตึกเก่าที่อยู่ในใจกลางเมืองต่างๆนะครับ ทั่วโลกเลย เอามา renovate ให้กลายเป็นที่พักน่ารักน่ารักสำหรับนักเดินทางนะครับ ราคาประหยัด แล้วก็มีบรรยากาศของ community ในการที่จะพูดคุยกันในการแลกเปลี่ยนกันกับคนในท้องถิ่น ทีนี้ ผมเองก็ทำไมต้องมานอนที่นี่ไม่นอนที่บ้านนะครับ ก็เพราะว่าที่บ้านของผมเนี่ยลูกสาวของผมเนี่ยมีเพื่อนนะครับที่เข้าข่ายในการติดโควิด ก็เลยคิดว่า ในเมื่อผมต้องเดินทางไปกับสภาเนี่ยก็นอนนอกบ้านดีกว่า วันนี้ผมก็เลยมานอนนอกบ้านนะครับ ทีนี้ผมก็คิดว่า ชาวพิษณุโลกหลายคนก็ยังไม่รู้ ว่าเรามีโฮสเทลดีๆ น่ารักน่ารักนะครับ บางทีการมานอนโรงแรมเนี่ยเราต้องการมากกว่า การ นอน แต่เราต้องการเจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วย แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่อยู่ในท้องถิ่น เวลาที่ผมเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ผมก็จะชอบนอนโฮสเทลหรือไปนอน Airbnb นะครับ ว่าไปนอนไม่ได้นอนโรงแรมก็ไปนอนที่บ้านคน ทีนี้เราก็มานอนที่บ้านชื่น เจ้าของร้านชื่อชื่นนะครับ แล้วก็เปิด บ้านของตัวเอง ซึ่งมีทั้ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูมีหลายอย่างเลยนะครับ ดูบรรยากาศก่อน นี่เป็นบ้านของคุณชื่นนะครับ แต่คุณชื่นน่าจะขึ้นไปข้างบนละ ก็เป็นที่สำหรับเรียนศิลปะด้วย มีบอร์ดเกมด้วยนะครับ นี่บรรยากาศน่ารักไหมครับ นะ มีบอร์ดเกมนะ จริงๆเนี่ย ลูกสาวผมต้องมาเรียนที่นี่ด้วย เพราะว่านี่ครับ เขามีลูกปัดนะฮะ นี่ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย คือถ้าลูกสาวผมมาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสวรรค์เลย นะครับ เพราะนี่คือการฝึกนะครับ จินตนาการ การดีไซน์ การจับคู่สี สมาธิในการร้อยนะ ผมก็เคยถามคุณครูชื่นเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมันเจอเรื่องโควิดก่อน ก็เลยไม่ได้มาเรียนกัน นี่นะฮะ นี่น่ารักไหมฮะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะสำหรับพูดคุยกันเนาะ ตรงนี้ก็จะมีบาร์ขนม มีถังน้ำแข็งเล็กๆไว้เติมนะครับ มีเครื่องชงกาแฟ อันนี้มีพอตกาแฟด้วยนะครับ นี่ ก็การจะกินของที่เนี่ยก็จะมีราคาบอกไว้ทุกอย่างนะครับ ก็รับผิดชอบตัวเอง อันนี้ที่ฟรีมีอะไรบ้าง ที่ฟรีก็มีตามนี้เลยนะครับ ขนมโหลเครื่องปรุง และมีให้ยืมได้มีอะไรบ้าง มี lunch box นี่เรามาดูรายละเอียดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็บริการตัวเอง เนี่ย น่ารักไหมฮะ และดูการจัดไฟของเขานะครับ นี่น่ารักมาก นะครับ เป็นไงฮะ น่ารักไหมครับ อันนี้ก็คือการเอา ตึกเก่านะครับ เอามารีโนเวท แล้วก็เอามาใส่ดีไซน์ เอามาใส่ตัวตนของเจ้าของเข้าไป ก็จะกลายเป็นโฮสเทลที่มีสไตล์ นะครับ ซึ่งในพิษณุโลกเนี่ยก็มีหลายที่นะครับ แต่ที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ที่ผมอยากจะมาหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้มาสักที เดี๋ยวจะพาไปที่ห้องนอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องเหตุบ้านการเมืองกันที่ห้องนอน นะครับ เดี๋ยวไปดูวันนี้สสอ๋องนอนที่ไหน ไปดูนะครับ วันนี้เสียงผมอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ก็พูดจากโทรศัพท์เลย นี่นะครับ ก็จะเป็น บันไดไม้สไตล์แบบ ตึกแถวเก่าของพิษณุโลกนะครับ นี่ น่ารักไหมครับ แล้วก็นี่ก็เป็นงานศิลปะนะครับ ของเจ้าของบ้านเองนะครับ ก็คุณชื่อนั่นเองเราก็มาดูนะครับ ดูงานศิลปะเนาะ มีโซฟาให้นั่งนะครับ ก็ อันนี้พาแอบมาดูห้อง triple ผมไม่ได้นอนห้องนี้นะครับ อันนี้เป็นห้อง triple นะฮะ นอนได้3คน จะนอนที่กระโจมก็ได้นะครับ นอนที่บ้านโครงไม้นี่นะครับ นี่นอนที่นี่ นะ แต่ผมไม่ได้นอนห้องนี้ เพราะผมนอนคนเดียว นะครับ ผมนอนห้องนี้ครับ ทะแด นี่ฮะห้องนอนผม คืนนี้ผมนอนที่นี่นะครับ เย็นสบายแทบจะไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับ นะ นี่บรรยากาศนะครับ สวยไหมฮะ คือ มานอนที่นี่เนี่ย ก็ มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะมารู้จักอะไร ถ้า เป็นคนต่างจังหวัดหรือคนต่างประเทศเนี่ย เขาอาจจะแน่นอนถ้าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ หรือว่าเป็น คนที่ต้องการความสะดวกสบายมากๆเนี่ย ก็จะต้องนอนโรงแรม 3 ดาว 4 ดาวใช่ไหมครับ ซึ่งในพิษณุโลกก็มีโรงแรมเต็มไปหมดเลย หรือจะนอนเป็น budget hotel ก็นอนแบบ 2 ดาวที่ราคา 350 400 500 ได้เลยนะครับ แต่ถ้าต้องการบรรยากาศแบบโฮสเทล นอนเหมือนนอนบ้านเพื่อน แล้วก็ดูสิ่งที่เพื่อนเป็น สิ่งที่เพื่อนนำเสนอนะครับ ก็ที่บ้านชื่นเนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง เอามาดูกฎหน่อยไหม ว่าที่บ้านชื่นนี้มีกฎอะไรบ้างนะครับ นี่ ก็แน่นอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่มาพักที่นี่นะครับ No food and drink consumption in your room นะครับ ก็ไม่ให้กินอะไรในห้องนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวมดขึ้นเนาะ หรือว่าสกปรกนะครับ No shoe upstairs นะครับ ไม่ใส่รองเท้าขึ้นมานะ Turn off aircon and light when not in use นะครับ Keep the bathroom door closed นะครับ No running jumping นะครับ Be eco-friendly as much as you could. Feel free to borrow food container and straw นะครับ อันนี้ก็เป็นเทรนด์ของโลกนะครับ จริงๆไม่ใช่เทรนด์ธรรมดานะครับ แต่เป็นความจำเป็นของโลกเลยที่เราจะต้องลดการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้แล้วทิ้งนะครับ ก็บอกว่าต้องเขาขอยืม food container นะครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็หลอดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ be happy and enjoy your stay นะครับ นี่ก็มีงานศิลปะให้ดูตอนนอนด้วยนะครับ นะก็ถือว่าเป็นสุนทรียะนะครับ ทีนี้ ประเด็นคืออย่างเงี้ยฮะ โฮสเทลเนี่ย มันก็จะอยู่กลางเมืองเนาะ เพราะฉะนั้นเสียงมันจะดัง ตรงข้ามเนี่ยก็เป็นผับ ชื่อดังของ ไม่ใช่ผับขอโทษครับ เป็นคราฟต์เบียร์ นะร้านคราฟต์เบียร์ชื่อดังของพิษณุโลกก็คือ Girl Don't Cry นะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็จะมีจุกอุดหูให้ด้วย นะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับ ผู้สูงอายุนะครับที่มาพัก เพราะว่ามันก็จะมีรถวิ่ง แล้วก็ช่วงเนี้ยตอนช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงที่มีการจราจรเยอะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับคนตื่นเช้าหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่าการได้มาพักที่แบบเนี้ย มันก็จะทำให้ เปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็เปิดประสบการณ์ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็เดินผ่านร้านของคุณชื่อเนี่ยหลายรอบละ ก็ยังไม่เคยแวะสักทีหนึ่ง นะ โอเคครับ เป็นไงครับ น่ามาเที่ยวมาชมกันไหมครับ อันนี้ผมไม่ได้รับค่าจ้างรีวิวโปรโมทอะไรเลยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งของดีพิษณุโลก คำว่าของดีอาจจะไม่ใช่ของที่ทำให้คนร่ำรวยหรือว่าอะไรมากเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับ แต่มันเป็นความริเริ่ม มันเป็นดีไซน์ มันเป็นครีเอทีฟ มันเป็นความพยายามที่จะให้ตัวตนของตัวเองเนี่ยออกมาในรูปแบบของธุรกิจที่ตัวเองรัก แล้วก็มีคุณค่าด้วย นะครับ ขอบคุณน้ำตาลบอกกลับจาก Girl Don't Cry ก็หลับไม่ได้ยินเสียงอะไรล่ะครับ ครับ ก็แล้วแต่ นะ ก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ แต่ก็ผมคิดว่าตัวผมเนี่ยเป็นเด็กที่โตในตลาด ผมนอนที่สี่แยกบ้านแขกมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงรถไฟนะครับ ที่วิ่งตอนกลางคืน เสียงรถ ขนผัก เราก็จะได้ยินตั้งแต่เด็กๆนะ ผมไม่มีปัญหา เรื่องของเสียงรบกวนนะครับ นะ ตรงกันข้ามถ้าเปิดเพลงผมนอนไม่หลับ แต่ถ้าเป็นเสียงรถเสียงอะไรพวกนี้ผมนอนหลับนะครับ ก็ไม่มีปัญหา น่ารักดีนะครับ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังถึงภารกิจของผมก่อนเนาะ แล้วก็จะเล่าถึงสถานการณ์บ้านเมืองด้วย ภารกิจของผมในวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ตำบลท่าทอง แล้วก็ในเทศบาลนครเป็นหลัก ตอนนี้เรากำลังเตรียมการเรื่องนี้ครับ ก็คือว่ารถไฟรางคู่ที่จะมีการทำไปทั่วประเทศเนี่ยครับ ปรากฏว่าเราได้ยินเรื่องนี้มานานมากแล้ว แล้วรางคู่ในพิษณุโลกเนี่ย มันก็ไม่มาสักทีหนึ่ง มันจบอยู่ที่นครสวรรค์ เพราะว่าเฟสของพิษณุโลกเนี่ยมันคือช่วงนครสวรรค์เด่นชัย นะครับ ทีนี้พอมันไม่มาสักทีหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่มันทำไม่ได้ ก็คือเรื่องของการปรับปรุงพื้นที่ เรียกคืนพื้นที่ หรือการพัฒนาพื้นที่ เพราะการจะทำรางคู่ได้ต้องขยายใช่ไหมครับ ต้องเวนคืน แล้วมันมีส่วนที่ต้องขยายน้อย กับส่วนที่ต้องขยายมาก ส่วนที่ต้องขยายมากก็คือส่วนที่เป็นโกดังสินค้า เป็นสถานีรถไฟ เป็นอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เราก็เลยเจอปัญหาที่มันเริ่มเป็นแพทเทิร์นก็คือว่าที่บึงพระเนี่ยศูนย์กระจายสินค้าก็ไม่มาตามนัด เพราะฉะนั้นการเวนคืนก็เลยมีปัญหาว่าปักเสาไปแล้วแต่ไม่ได้เวนคืนจริง พี่น้องประชาชนก็ต้องไปซื้อที่ดินข้างนอก พอรู้ข่าวเวนคืนเพื่อจะเตรียมย้ายบ้าน ปรากฏว่าไปซื้อเสร็จเรียบร้อย เริ่มผ่อนแบงค์แล้ว แต่ไม่มีการเวนคืนจริง เพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเขาเสียดอกเบี้ยฟรี นะครับ ถัดมาก็คือว่าชุมชนริมทางรถไฟ ซึ่งประกอบไปด้วยวัดน้อย นะครับชุมชนพญาเสือแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ตำบลบ้านใหม่เทศบาลบ้านใหม่ ก็ได้รับผลกระทบว่า พวกเขาจะต้องถูกย้ายออก นะครับ การย้ายชุมชนออกจากที่รถไฟหรือที่ราชพัสดุเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับ เมื่อประเทศจะพัฒนาโครงการขนาดใหญ่เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเวนคืนที่ดิน เรื่องนี้เราไม่ปฏิเสธ แต่การเวนคืนพี่น้องในชุมชนรถไฟเนี่ยที่อยู่กันมายาวนานเพราะว่าเราไม่ได้พัฒนารถไฟกันมานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นการจะเวนคืนมันเป็นเราพูดถึงคนจำนวนมหาศาล ตั้งแต่เชียงรายยันสุไหงโกลก ที่อยู่กันริมทางรถไฟนะครับทีนี้พวกเขาจะอยู่ที่ไหน พวกเขาจะอยู่ยังไงพวกเขาจะหากินยังไงอันนี้ก็ต้องเป็นทางออกที่รัฐบาลจะต้องเตรียมให้ ปรากฏว่าทางออกที่รัฐบาลเตรียมให้ ก็อาจจะไม่เหมาะสมนะครับกับ ความคาดหวัง หรือว่าสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องดำเนินชีวิต อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางสสนะครับพยายามจะ นำเสนอ แล้วก็ช่วยให้ประชาชนเนี่ยส่งเสียงของเขาให้รัฐบาลเนี่ยได้ปรับปรุงกลยุทธ์นะครับปรับปรุงแผนงาน ที่การพัฒนาประเทศเนี่ยจะไม่กระทบต่อคนเล็กคนน้อย หรือกระทบให้ได้น้อยที่สุดหรือหาทางออกร่วมกันให้ได้มากที่สุด อันนี้เป็นภารกิจนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะมีเวทีเกิดขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะครับที่โรงแรม Golden Grand ช่วง 4 โมงเย็น Golden Grand ก็คือโรงแรมที่อยู่ริมทางรถไฟนั่นแหละครับตรงแถวสี่แยกบ้านแขก นะครับ ก็เชิญผู้สนใจทุกท่านไปรับฟังด้วยกัน นะครับแล้วก็ให้ แน่นอนมันคงจะมีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วกับข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจน อะไรชัดเจนแล้วทำเอกสาร อะไรที่ยังไม่ชัดเจนทำเป็นข้อเสนอนะครับแล้วผมจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปให้ประชาชนชาวพิษณุโลกได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่เป็นภารกิจในวันนี้ ภารกิจวันพรุ่งนี้ ผมจะเดินทางไปเยี่ยม นะครับ พี่น้องที่เขตพายชุมพล นะครับในตลาดตอนเช้าเนาะเดี๋ยวไปดูสภาพเศรษฐกิจกันสักหน่อยหนึ่งว่าพ่อค้าแม่ขายขายของเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีใครจะฝากเรื่องอะไรผมให้รับใช้ให้ฝากถึงสภาหรือว่าประสานงานกับท้องที่ท้องถิ่นหรือเปล่า แล้วก็จะไป เยี่ยมบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด นะครับแล้วก็จะไปเดินในพื้นที่ที่กระทบเรื่องของริมทางรถไฟเหมือนเดิม ก็ผมทำงาน2วันเต็ม อ๋อแล้วก็จะไปงานศพงานหนึ่งด้วยนะครับก็ทำงาน2วันเต็มแบบนี้ แล้วก็ กลับกรุงเทพในเช้าวันอังคารเพื่อจะเตรียมเปิดสภา นะครับ สภาในอาทิตย์หน้าก็วาระมันจะไม่ค่อยเข้มข้นแล้วครับ นะฮะก็เพราะว่ามันคล้ายๆกับเตรียมปิดปีใหม่เนาะ วาระหนักๆก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาในช่วงนี้แล้วนะครับก็จะไปว่ากันอย่างเข้มข้นในช่วงเปิดปีใหม่มาโดยเฉพาะการเตรียม การอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติซึ่งเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะแบบไม่ลงมตินะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เรา ให้ความสนใจว่าศึกหนักของรัฐบาลก็จะเป็นช่วงต้นปี คนถามผมเยอะว่าตอนนี้มีการเปิดตัวผู้สมัครในพิษณุโลกเนี่ย ของพรรคต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับมันใกล้ยุบสภาหรือเปล่า ผมก็เรียนตามตรงว่าจะยุบไม่ยุบเนี่ยมันอยู่ที่รัฐบาลนะครับเราก็ไม่อาจทราบได้ แต่ดูบรรยากาศตอนนี้มันเหมือนใกล้จะยุบนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ แต่ถ้าใครติดตามผมมาเนาะ ผมไม่ได้มาลงพื้นที่เฉพาะตอนที่มีการจะใกล้ยุบสภาผมลงพื้นที่ต่อเนื่องอยู่แล้ว แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ แต่ส่วนมันใกล้ยุบสภาหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่สนใจแล้วครับผมก็ดำเนินการเต็มที่ นะครับเพื่อ ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน แต่ถ้ามันใกล้ยุบจริงๆ ผมก็ต้องกราบขอร้องนะครับทุกท่านที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลว่าขอให้ช่วยสนับสนุนต่อไปด้วยนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้เราเนาะ เราถูกคดี ข้อหาว่าล้มล้างการปกครองซึ่งเราไม่ได้มีความคิดล้มล้างการปกครองเลยนะครับ เรามีความคิดที่จะยุบพรรคของเรา ก็แน่นอนครับเราเป็นคนที่ตั้งใจที่จะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.และเราไม่ต้องการเห็นพลเอกประยุทธ์นั้นอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกแม้แต่วันเดียว เพราะว่าพวกเขาพัฒนาประเทศไม่ได้ พวกเขาแก้ปัญหาแบบโบราณ กฎหมายที่ออกมาแต่ละอย่างเนี่ยน้อยมากนะครับที่จะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เราเห็นว่าการ เข้ามานะครับปกครองประเทศของทุนนิยมสุดใหญ่ นะครับที่มีการควบรวมกิจการที่มีการขึ้นราคาที่มีการ ทำให้ ต้นทุนในการใช้ชีวิตของการเป็นคนไทยอะครับ มันยากขึ้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆราคาข้าวตกต่ำนะครับได้รับการเยียวยาชดเชยไม่ทั่วถึงไม่ทันท่วงที SME ไม่ได้รับการเยียวยาดูแลวัคซีนที่จองไปไม่ได้รับตามนัดใช่ไหมครับกลายเป็นวัคซีนที่สับสนผิดพลาด แล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยเข็ดขยาดไม่กล้าฉีดวัคซีนจนมีอัตราฉีดวัคซีนที่ยังไม่ได้เยอะเท่าที่ควร ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ครับ ขอโอกาสพรรคก้าวไกลนะครับในการเป็นรัฐบาล นะครับขอโอกาสจริงๆพวกเราตั้งใจเต็มที่ที่จะทำหน้าที่ในการให้คุณภาพชีวิตทั้งความเป็นประชาธิปไตยและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนั้นดีขึ้น นำแนวทางใหม่ของเศรษฐกิจนำแนวทางใหม่ของการพัฒนาสังคมยกระดับความเท่าเทียมกันของมนุษย์ในประเทศไทยให้มันก้าวหน้าขึ้นด้วยรัฐสวัสดิการ พลิกโฉม เกษตรของประเทศไทยให้เป็นเกษตรก้าวหน้าให้ได้เพื่อปลดปล่อยวงจรอุบาทของความยากจน เปิดเผยรัฐบาลให้โปร่งใสให้ได้ทั้งหมดเนี่ยครับไม่มีผลประโยชน์ของนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ผมยังเป็นคนเดิมของชาวพิษณุโลกยังเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมอยากให้ ทุกท่านนะครับที่ ได้สัมผัส อุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่แล้วนะครับ มั่นใจและสนับสนุนพรรคก้าวไกลต่อไปเป็นปากเป็นเสียงให้เราช่วยเรารณรงค์นะครับผมไม่มีหัวคะแนนเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผมไม่มีหัวคะแนนเป็นอสม.ผมไม่มีหัวคะแนนเป็นลูกน้องเป็นอะไรเลยนะครับผมมีแค่ประชาชนที่ ศรัทธาในอุดมการณ์ประชาธิปไตย ผมมีแค่ประชาชนที่ถูกใจ นโยบายและแนวทางของพรรค นะครับผมมีแค่สมาชิกพรรคที่เป็นผู้สนับสนุน เพราะฉะนั้นผมอยู่ได้และจะไปต่อได้ก็ด้วยมือของทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอล่วงหน้าเลยนะครับว่ามาช่วยเรา ใครอยากมาช่วยเราเป็นทีมงานรณรงค์หาเสียงสมัครไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ inbox เข้ามา ใครอยากจะให้บ้านของท่านเป็นที่ที่ติดป้ายติดปฏิทินของพรรคก้าวไกลนะครับ inbox เข้ามา ใครอยากจะพาผมเดินไปเยี่ยมซอยของท่านไปเยี่ยมบ้านของท่าน และภูมิใจเลยนะครับว่าเป็นทีมงานของพรรคก้าวไกล อาสาสมัครอยู่ในซอยนี้นะครับ inbox มาบอกเรา นี่ไม่ใช่การเป็นหัวคะแนนแต่เป็นการที่เป็นแนวร่วมในการต่อสู้ร่วมกันนะครับเราไม่มีปืนจะไปสู้กับผู้มีอำนาจเราไม่มีกฎหมายที่จะไปทำลายผู้ที่เห็นต่างเรามีแต่เสียงของประชาชน1สิทธิ์1เสียง และเราจะชนะอีกรอบหนึ่งโดยการไม่ซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียว เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าสมัครเข้ามานะครับมาเป็นอาสาสมัครมาเป็นแนวร่วมของพรรคก้าวไกลด้วยกันมาเป็นครอบครัวเดียวกัน สมาชิกพรรค อาสาสมัครสสเราเท่ากันเลยนะครับไม่มีใครเรียกผมว่าท่านไม่มีใครต้องเป็นเจ้านายลูกน้องใครแต่เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นแนวร่วมกันในการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องในประเทศนี้แล้วก็ พัฒนา ประเทศนี้ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเป็น ปากเป็นเสียงนะเป็นกองเชียร์เป็น supporter เป็น คนที่คอยช่วยรณรงค์นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยมีคนบอกแล้วนะครับคุณประภาขอบคุณมากนะครับ ร้านหม่าล่าหน้าตีนะครับถนนธรรมบูชานะขอปฏิทินนะครับเดี๋ยวมีปฏิทินมีสติกเกอร์มีโบชัวร์มีหลายอย่างเลยครับที่เราจะช่วยกันได้เนาะ ผมต้องการชนะการเลือกตั้งรอบหน้าจริงๆ ผมต้องการชนะการเลือกตั้งรอบหน้าจริงๆ ไม่ใช่เพื่อผมจะเป็นสสต่อ แต่เพื่อผมอยากจะให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล อยากให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีและเราจะได้ทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้นสักทีหนึ่ง นะครับเอาสติกเกอร์ติดรถนะครับคุณฟ้าลั่นได้ครับเดี๋ยว inbox เข้ามานะเดี๋ยวเราจะให้ ทางแอดมินช่วยกันเก็บข้อมูลนะครับ ผมไม่ได้คิดอะไรใหญ่โตเลยนะครับทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ชุดข้าราชการเครื่องราชอะไรใหญ่โตไปเบ่งใส่ใครเลยผมได้ตำแหน่งมาผมจะใช้ตำแหน่งนี้เพื่อรับใช้พี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้น ผมก็เลยอยากให้พวกเรามาช่วยกันนะครับ เพราะว่าผมยอมรับศึกครั้งหน้าหนักจริงๆนะ ใครที่บอกว่าพรรคก้าวไกลจะชนะสบายๆไม่มีทางนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วคู่แข่งประมาทเราแต่คราวนี้เขารู้แล้วว่าเราเอาจริงเรามีความสามารถด้วยและถ้าเราเป็นรัฐบาลประเทศจะเปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นทุกวิถีทางของการเมืองเก่าการเมืองแบบหัวคะแนนการซื้อเสียงการใช้อำนาจของรัฐในการเอาเปรียบเรื่องการเลือกตั้งก็จะยังมีเพิ่มเติมขึ้นเพราะนั้นศึกครั้งหน้าไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย ต่อให้คะแนนนิยมเราดีขึ้นมากก็ตาม เพราะฉะนั้นผมก็เลยกราบขอแรงสนับสนุนนะครับแล้วก็มาช่วยกันนะครับ ท่านใดที่สนใจเรื่องนี้ก็ทักเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาท่านที่บ้านแล้วก็คุยกันว่าเราจะช่วยกันได้ยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้มี2เรื่องมาฝากกันเนาะก็คือ พามาดูห้องพักของผมในคืนนี้ นะถ้าใน ระดับของโรงแรมเขาคงจะให้ไม่เกิน3ดาวนะครับแต่ว่าสำหรับผมผมให้5ดาวในประสบการณ์ที่ผมได้มานอนในบ้านของเพื่อนที่เป็นชาวพิษณุโลกด้วยกันแล้วก็มานอนอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้ไม่ได้ไลฟ์แบบ จริงจังมากนะครับพอดีคิดถึงพี่น้องแล้วก็พอมานอนที่แปลกใหม่ก็เลยเอามาไลฟ์ให้พี่น้องดูกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์ ให้มากขึ้นนะครับอัปเดตสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองเนาะรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนแล้วก็ อัปเดตกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กับ ทุกคนให้กับทุกคนได้รู้นะครับว่ากฎหมายที่จะออกมามีผลกระทบอะไรอย่างไร และถ้าใครจะฝากผมให้อภิปรายเรื่องอะไรในสภานะครับให้พูดเรื่องอะไรให้แก้ปัญหาอะไรเนี่ยอย่าได้รีรอนะครับ inbox เข้ามาทักเข้ามาหรือโทรมาทุกหลายคนมีเบอร์ผมแล้วนะครับก็โทรเข้ามาเลยถ้าผมไปเองได้ผมไปถ้าผมอยู่กรุงเทพทีมงานไปและเรื่องของท่านจะได้รับการประสานงานเรื่องของท่านจะได้รับการพูดในสภา อย่างแน่นอน หรืออะไรที่เราคิดว่าเรื่องของท่านเป็นประเด็นที่เราจะต้องพัฒนานโยบายในรอบหน้าให้ดีขึ้นนะครับเราก็จะทำนโยบายมาให้ตรงกับความต้องการของท่านให้ได้มากที่สุดเพื่อว่าเมื่อเราเป็นรัฐบาลแล้วเสียงของท่านก็จะเป็นหนึ่งเสียงที่ทำให้นโยบายนั้นมันตอบโจทย์พวกท่านได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดต่อเข้ามาทักเข้ามากินกาแฟกันคุยกันนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวหนาวมากอาบไม่ไหว นะครับเมื่อเช้าได้ข่าวว่าพิษณุโลก13องศา นะครับผมยังอยู่กรุงเทพอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูกันว่ากี่องศา6โมงเช้าเดี๋ยวผมจะไปเดินแถวพายชุมพลนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ากี่องศา อุ้ยลืมเตรียมเสื้อหนาวไม่เป็นไร หน้าหนาวก็ต้องให้ขนมันลุกนะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ขอสวัสดีไปก่อนนะครับ Good night นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนตื่นเช้าคืนนี้นอนหลับสบายนะครับและพรุ่งนี้เช้าตื่นมาด้วยความสดชื่นนะครับให้มีอะไรให้ผมรับใช้ติดต่อมาเลยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย